อที่บนท่านพระอาจารย์ผู้ทรงศักดิ์ ด้วยใจรักสลักแน่นเป็นจันสาร อุบาสกอุบาสิกาสาธุการใจเบิกบานทุกๆท่านมาร่วมบุญเนาะเมื่อนี้เรามีพระดีเด่นดีนิยมชอบโยมทุกคนนั้นประกอบศรัทธาน่าเลื่อมใส เราทำบุญย่อมได้บุญอบอุ่นใจเพราะเราได้มีพระดีจำวัดว่าเมื่อนี้มีท่านพระอาจารย์นะเสียงดีเนาะพระธรรมทูตนักพูดเก่งไม่ต้องเก่งท่านดีมีวิสัยเคยเผยแพร่พระธรรมน้อมนำไปเข้าสู่ใจสาธุชนคนทำบุญอาฉะนั้นมื่อนี้เรียนเชิญเด้ออีพ่ออีแม่เนาะเอากะขอยกยอดที่ท่านในช่วงก่อนพระพุทธเจ้า สิ ขึ้นธรรมะแสดงตามเพื่อนฉันประธานแพทย์ผมก็ขอยกยอดท่านพระอาจารย์กำลังถ่ายโยตุโยกะ ขอนำบทก่อนเนาะมา ดำเนินงานต่อในช่วงนี้ขออนุญาตทางหลวงปู่ทางหลวงพ่อของเฮาเพิ่นก็บอกว่าดำเนินงานต่อได้เลยในช่วงนี้ ขอยกยอดนิทาน บ่เป็นนิทานเอาเป็นชีวิตสังขารของคนเอาเนาะที่พ่อแม่ผู้เป็นหมายหรือว่าบ่เป็นหมายก็จะได้ หูนะว่าการเป็นพ่อใหม่แม่ใหม่ลำบากลำบนสำใด ขาดผู้จิ้มขาดผู้ปรึกษาก็ยกยอดก่อนนี่ขึ้นมาไข มาเว้ามาว่าสู่ฟังที่พ่อแม่เฮา มาฟังบทนิทาน ในเนื้อชีวิตของคนเฮาทุกเมื่อนี้ เฮ อัน อัน โอ้ย แม่ ต้นเอ๋ย พอต้นเอ๋ย เย็นตาเสียงหัวลม มาโอ้ ฤดูหนาวปานไข่สานลมเอ้ยลม ลม มันปัดออกจันจันกาสันโอหัม การนิ่ง ความเป็นจริงแม่นว่าดันลมมันปั่น อยู่ พอลม พวดละจงจนตกหากแม่นปวงนอสุม หมาย ผัวเมียตายก็แสนเศร้า ผู้ผัวตาย ก็แสนโศกโลกแห่งกรรมปับปากห่างกรรม มัน ต้องหากจองแนมจังแม่นทุกยากแก่แนว กาดหัว น้อปรึกษาเอาน้ำตาเป็นเพื่อนทุกบาทเมื่อ เวลา กุม สมบอกเคยนอกเป็นหมายฟังบรรยายของฉันก่อนเกินเป็นตาอ่อนสอนแนวว่าเป็นดอกแม่ไม่ ตั้ง เราเป็นดอกพ่อไม้พ่อบ้านคืนตั้งไกล อยู่วัง แม่เอ้ยแม่ เว้าไปควร กา ยังควง สือว่าบวงสงสารทรมานจากบ้านใด ผู้ที่เคยนอเห็นแกง สิขอแปลงเสริมยองสร้างสวรรค์บอกแกงว่า เพิ่นยังตั้งปัญหาสำหรับพวกดอกมูใหม่ พอ ปานใด ดอกขาดเข็มดอกแม่น้อง ถึงว่าหน้าสิเต็มก้นหากสีจอมจอมถึง จอย ถึงพร้อมให้ก้อยซ้อมนอดูเอาบ่แม่นผมนี่หา อัดเรื่อง ไผเดนอไผ
เว้าเรื่องใหม่ทีละ
ที่เถียงว่าเป็น
เว้าแต่เรื่องแม่ใหม่ก็ใหม่แต่ก็พอดีข่อยก็พอดีใจ
ไม้ สู่ สำบาย เอ้ยเจ้า อย่าเถื่อ เด้อ แม่เด้อแนวว่าผัวขาดเมียแนว ว่าเมียขาดผัวมีแต่ทุกอ้อยต่อยบักหอยไข่ กะบอปาน ฉากแรกนี่สิขอเว้าดอกภายด่านผู้เมียเพิ่นได้ตายป่า พันลา นั้น หากกองทุกผู้ บ่มีดอกเมียสอน เบิ่งบนนอนก็แสนเศร้าเบิ่งในครัว ก็แสน มอนใหญ่เอ้ย ผ้าขาดหลังผ้าขาดก้นปุ๊บป่าให้กับบ่ มี คำแรงมานอจังสิปานนอนเกียบไฟเผาบ่ มีบ่บางบอกเต็มตะวีดอกความเอา ยามกินปลายามกินข้าวกินบ่ลงเอาน้ำตา เอาน้ำพา คิดทอดเด้อคิดทอดสีภรรยาผู้เล่า หมดหมอดเนียนพ่อปานเสียนได้ทั้งแขน ฝนเอ้ยฝนฝน สีตกกาดสำแรงน้ำใน แอ งเหลียวเห็นดาวที่เด่นเก่าตั้งแต่เมียอยู่ยังนำหลดอยู่เต็มเสมอ น้ำ มามือนี้ไปคนจ้างอย่างคนเส้นบ่เห็นกันแม่แต่ไงผู้หนึ่งไปทางเรือผู้หนึ่งขึ้นกอบกอย กอยอยากเห็นหน้าก็บ่เจอ คอยเมื่อใดได้แต่เกิดได้ยืนมา และเลี้ยวเที่ยวแนมทางว่าแม่นเฮียสิยังบาดอกคือเขา โอ้ยรถบ่เลี้ยวเห็นเจ้าคือเก่ายังตั้งแต่เก่าบัดนี้นอ แม่บักน้อยจอกป่านอลูกเต่า คอยแสนเศร้า ได้ วาง หลาย นอ กับ อีพ่ออีแม่เจ้าดันกอกดันกอกคำเด้อ เราทุกคนมีวัดบ้านวัดป่ารักษาเถิด จะได้เกิดสุขแท้มีแค่สอง อภิลมให้สมดังใจปองเหมือนได้ทองสองกะลัดทุกวัดไป ในวันนี้ท่านพระครูผู้แสดงธรรมท่านเป็นพระธรรมทูตนักพูดเก่งไม่ต้องเกณฑ์ท่านดีมีวิสัยเคยเผยแพร่พระธรรมน้อมนำไปเข้าสู่ใจสาธุชนคน ทำบุญ พระท่านดีที่ทรงดำรงหวังประพฤติตั้งในธรรมจำนำผล จะ หายถึง เย็นฉ่ำทุกตำบลสีมงคลรุ่งเรืองเป็นเมืองทอง เมื่อทำดีได้ดีมีบุญช่วยไปได้สวยลุ่งลอดหมดทั้งผองเทพวิมานชั้นฟ้ามาคุ้มครองได้ปกป้องรักษาทุก นาทีเชิญเด้อเชิญอีพ่ออีแม่เฮาน้องมาปูศาสตร์นังถา มือนี้บ่เป็นน้องน้อยเสียงอีสานนะแต่เป็นท่านพระอาจารย์ เทศมวลเสียงดีเนาะมาโคกสนันสองหนสามหนแล้วได้ผู้บ่ท่านได้เห็นได้พอก็อาจจะ ได้เห็นมือนี้นะครับแต่สำหรับผู้เคยพอแล้วเห็นแล้วก็ขอสาธุการนำท่านสำหรับการแสดงธรรมมือนี้เนาะโชคดี
เอาศิลาไปใส่ดูนี่
ที่ไม่ขึ้นอ้อยนะ
โอ้ช่วงพระเทศเศร้าจังสิมา
แอน กราบขอลาพอลาแบบทุกคนทุกคนนะครับในโอกาสนี้
เอามาจังเลยไปตาขาดเนี่ย
มาซอยอังคารได้ซ้ำนี่ล่ะในช่วงเช้า คนงานแปดคนเนาะกาสิล่อทากินข้าวเสียงอยู่ให้อ้อย
เป็นไรมาจะปลาไว้ไปได้ก็ยังสีบ่ลืมปลาไว้อยู่นี่แม่
ก็จะเลยสิประตักไปป้าอ้อยนะครับ ขอนมัสการพระคุณเนาะ
เออมันจะเอาไปนั่งบ่ปลาไว้นี่คือบัดตายนี่คือ เอาขอบคุณอาจารย์สอนหลายๆครับที่มาซอย ช่วงบ่ายผู้ขากันจะคอยตะลุดตูดตอดเอาดอกอาจารย์เทศน์ว่าสี่โมงแรกนะอาจารย์เด้อ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหา
ครับนมัสการเด้อพระอาจารย์นะครับ
หาขันเจ้าได้สัมปรายภพที่ดีเด้อพี่เด้ออย่าลำบากคือเก่าคอยร้องเพลงเป็นคอยรับเป็นย้อนพี่ปูนได้อยู่เนี่ย
ศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์ หกหก สามสามสี่ครับ โฆษกสอสีดำ
เออ ว่าเป็นธรรมดาเด้อ
สุขเกษมครับนมัสการ
เพราะว่าพี่ปูนนี่แล้วจะเป็นคน หายากนะเสียงผู้หญิงกับว่าแมนเสียงผู้ชายกับว่าแมนกลางกลาง นะแล้วก็หัดล้ำให้กันซะแล้วเออ
บ้านสุขเกษมนะครับพระอาจารย์
รับไปรับมากับบ่ล้ำด้วยก็เจ๊งซะแล้วบัดเนี่ย
ตำบลนกอก อำเภอสิมเหลือง จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เดี๋ยวนี้ลืมเบิดแล้วอายุหลายลืมเบิดก่อนล้ำก็ได้